ผู้ชมครับนาวาตรีศิธา ทิวารีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคไทยสร้างไทยก็ได้ออกมาตอบโต้นายจเด็ดอินสว่างสมาชิกวุฒิสภากรณีที่นายจเด็ดได้เสนอให้มีการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมานะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวของสวนั้นก็จะไม่โหวตให้ทางพรรคก้าวไกลและก็นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้สวจเด็ดก็ยังบอกว่าถ้าว่ารัฐธรรมนูญมาตราไหนที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคต่อการที่จะจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติก็ควรที่จะงดใช้รัฐธรรมนูญมาตรานั้นนะครับสำหรับเรื่องนี้ นาวาตรีศิธา ทิวารีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคไทยสร้างไทยก็ออกมาบอกว่ารัฐธรรมนูญมาตราเดียวที่ควรที่จะงดใช้ก็คือมาตราที่กำหนดให้สวมีสิทธิ์เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีได้นั่นเองนะครับนอกจากนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคไทยสร้างไทยยังได้ชื่นชม นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ได้ออกมายืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรพรรคเพื่อไทยก็จะยืนยันจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกลต่อไปเพราะเป็นเจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่ได้เลือกฝั่งประชาธิปไตย